สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเราก็เอาผักชนิดหนึ่งมาให้ดูนะคะ ชื่อว่าผักฟักแม้ว หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามะละหวานนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเอามาให้ดูวิธีการปลูกนะคะ ปลูก ปลูกครั้งเดียวเราจะอยู่ได้ยาวถึง สามสี่ ปีเลยนะคะ เก็บยอดกินหรือว่าเอาลูกเขามากินได้ด้วย อันนี้ก็ได้ลูกมาค่อนข้างแก่นะคะ ถ้ามันแก่เนี้ย ผิวเขาจะไม่ค่อยมีหนาม ก็จะออกเรียบๆหน่อย เราก็เอามาแช่น้ำไว้ พอแช่ได้สามวันเนี่ยนะคะ ก้นเอาก้นมันแช่ไว้ แล้วก็จะมีรากออกมาขาวๆยาวๆ เราก็ยังแช่ต่อนะคะ พอประมาณวันที่ห้าวันที่เจ็ดเนี่ย ก็จะมีต้นเขาเนี่ยโผล่ขึ้นมา ให้เห็นเลยว่ามีต้นโผล่มารากก็ยังงอกอยู่ เราก็ยังแช่น้ำอยู่นะคะ คือเราจะยังไม่ลงดินนะคะ จะเอา ตรงที่มีรากเนี่ยแช่น้ำไว้ หลังจากนั้นประมาณสักสิบวันนะคะ สิบวันก็จะเอา ลงดินเลย ก็ปลูกในกระถางก่อนค่ะ แล้วก็จะเอาดินใส่กระถางเป็นพวกดินปลูกต้นไม้ธรรมดาเนี่ยค่ะ เอาลงใส่กระถางเลย แล้วก็เอาให้มันตะแคงตะแคงนะคะ เพื่อจะต้นมันจะได้ไม่โดนดินทับไป ก็คือ รากเขาก็จะแบบไวมากเลยค่ะ ประมาณสักสิบห้าวันเนี่ยต้น ต้นเขาก็จะโผล่ออกจาก ลูกของฟักแม้วเนี่ย เร็วมากเลย ก็ประมาณได้คืบสองคืบประมาณสิบห้าวันเนี่ยจะได้คืบสองคืบเลยยอดเขาก็จะ มีมีหนวดเอาไว้ยึดเกาะกิ่งไม้ต่อๆไปนะคะ แล้วพอโตขึ้นเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนไปลงดินหรือว่าตามสวนก็ได้ หรือว่าจะปลูกในกระถางก็ได้นะคะ แต่เขาจะเป็นไม้ที่แบบเลื้อยอ่ะ เป็นไม้ที่ต้องเป็นเถาวัลย์อ่ะ ก็เราก็จะมีไม้ให้เขาต่อ ยอดของฟักแม้วนี่ก็เอามาผัด จิ้มน้ำพริก มาผัดไฟแดง หรือว่าเอามาผัดใส่ไข่ได้นะคะ กรอบหอมอร่อย ส่วนลูกของฟักแม้วก็เอามาผัดไข่ เอามาต้มจืดได้ค่ะ มีรสชาติหอมอร่อย รูปร่างของลูกฟักแม้วนี่ก็จะออกคล้ายๆมะระบ้านเราเนี่ยค่ะ แต่ว่าเขาจะมีรสหวาน ไม่เหมือนมะระที่ขมๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ